มันก็แย่งกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่งบันไดเลยหรือไม่ร่วง
อ่ะเอาแล้วมาแล้วมันไม่ได้เช็ดเท้าออกมา
ลงมาลงมา
เท้าไม่เช็ด
ลงมาลงมา
มาก่อนเลยมาก่อน
ลงมาทีคราวนี้ไม่ยอมปล่อยให้น้อง
เออเออก็รู้ว่าตรงนี้ปลอดภัยไงตรงบันไดไม่ปลอดภัยไง ดูดูแล้วทำไง แม่จะได้เช็ดตัวไหมเออดีมากให้แม่เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวเสร็จแล้วพาเพลินพาน้องไปรอตรงโน้นหรรษาตามพี่เพลินไปไปนู้นเลยไปทางนู้นเลยมาไปเลยไปรอตรงนู้นไปรอตามพี่เพลินเลยไปรอตรงไหนเอาไป นู่นตามพี่เพลินไปไปเลยไปรอตรงนู้นนั่งลงนั่งลงทั้งคู่คอยหยุดหยุด หรรษาไปคอย มาคอยนี่หรรษามาอ่ะ ไปคอยกับพี่เพลินมาเร็วมาทางนี้นั่งลงนั่งลง นั่งลงทั้งคู่นั่งลง นั่งนั่งโอ้ยเวียนหัว หยุดทั้งคู่หยุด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  หยุดหรรษางั้นอดคอย คอยอ่ะหยุดพาเพลินอันนี้ของพี่ อืม เฮ้ยจะโดดทำไม คอยตรงนั้นนะคอยนะห้ามลุกมานะคอยนะ ต้องให้แม่จับยังหรรษาอดอ่าหรรษาอดแล้วหรรษาอด หรรษาอดพี่เพลินคนเดียวไม่หรรษาอด หรรษาไม่เข้าที่ คอยไม่คอยหยุด คอย คอยก่อน เป็นลิงอืมไป ไปจบจบจบแยกย้าย พาเพลินฟังแม่พาเพลินไปเอากระบองสีเหลืองมาให้แม่หน่อยที่ตะกร้าเร็วไปเอามาเร็วๆที่ตะกร้าเร็วๆกระบองสีเหลืองที่ตะกร้าเร็วๆเร็ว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 น้องแย่งเอาเร็ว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  ไปเอาตะกร้าเอาเร็วๆกระบองสีเหลืองที่ตะกร้าเร็วๆเอามาให้แม่ที่ตะกร้าลูก ไม่เคยใช้อันนี้ที่ตะหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา หันหลังมาไม่ใช่โนโนหันหลังมานู่นนู่นในตะกร้าลูกในตะกร้า พาเพลินในตะกร้านู่น ฟังแม่ลูก ในตะกร้าลูกไปหยิบมา ไม่ใช่อันนี้อันนี้น้อง ในตะกร้าลูก อีกอันนึงนู่นนู่นนู่น นี่อันนี้เตรียมจะเอาด้วยเนี่ยเร็วเร็วเร็วนู่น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 พาเพลินในตะกร้าลูก ไม่ได้ละมัวแต่หาเศษขนมอีก พาเพลินนั่นไงกระบองเหลือง พาเพลินฟังแม่อ่ะแม่จับน้องก่อนหยุดหรรษาอย่าแย่งพี่นั่นเอามาให้แม่เร็วๆเอามาให้แม่ yes yes เก่งมากเก่งมาก เฮ้อเนี่ยสาเหตุที่ไม่ให้พาเพลินคาบอะไรเลยเพราะว่าโดนแย่งตลอดแล้วก็ไม่มีปัญญาจะจัดการด้วยจะจะบอกให้ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยพอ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  no no
ด้วย
พุงป๊าเปิดทำไมอะนอนกับป๊ากันไป
นั่นนอนนอนนอน
นอนสร้างภาพกัน ไอ้จิ๋วมันชอบขึ้นป๊าเนี่ยเห็นป่ะ
ชอบยืนบนอก
ยืนบนอกยืนบนแล้วถ้าเกิดแม่โอ๋นั่งต่ำนะมันขึ้นคอเลยอ่ะ เออนั่งเท่ามันไม่ได้
ไม่เอาแล้วใครจะฆ่าละไอ้
เออพาเพลินดูซิมันทำอะไรป๊า มันทำอะไรป๊าดูซิ มันทำอะไรป๊า ถอยลงมา
ถอยลงมา
เออ
ถอยลงมานั่งลง
ถอยลงมา โอ้โห
เฮ้ย
แสงมันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
นอนเล่นกันไป
บอลเห็นบอล
เห็นลูกบอล
เห็นลูกบอล
โหมันมันเล่นแบบ อ้าวทำไมตรงนี้เย็นน่ะ
หนาวอะดิ
กินอะไรนักหนาน้ำอ่ะกินแล้วก็ฉี่กินแล้วก็ฉี่เป็นยังไงเนี่ย เข้าใจที่แม่บ่นไหม น้ำมันไม่มีเห็นไหมเนี่ยมันกินจนเกลี้ยงถ้วย ฮะทำไมอย่างนั้นน่ะไม่มีแล้วเนี่ยไม่เหลือสักแอะแล้วเนี่ย ฮะ น้ำก็ไม่มีกินยังไง โอ้โห ป๋าบอกน้องโดนดุ กินแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินไปฉี่เมื่อไหร่จะอ้วน
ไปอยู่
เออไปหาป๊าไปนอนกับพี่เพร์ลนุ่นเออ ไปน่ะโอ้โหไม่มีสกุลลุนชาติ
โอ้ย
<laughs>
มาจากวัดใช่ไหมผมไม่มี
ไม่มีสกุลเลยข้ามหัวป๊าเข้าไปเลย
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
อ่ะพาเพลินแย่งไปเลยลูกแย่งไป แย่งไปเลยลูก
อืม
เออ
แบบนี้ อืม ขอจับอย่างนี้นะ แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวต่อไปตัวมันจะเท่ากันเนี่ย
มันก็มาทับ
เออเออ ตัวมันก็จะเท่ากันเนี่ย
อืม
ถ้าเพื่อนมันเบื่อไม่หรอกมันมีจะคิดแต่เรื่องกินไงหน้ามันจะสดใสขึ้นก็ต่อเมื่อได้ขนมเนี่ย ดูดิทำเป็นมองตาขวางตาเฉียงไหนแม่เอาออกกันสิเนี้ยเออ
นี่นี่นี่เล่นตลอดเวลา
เฮ้ย
เล่นตลอดเว้นไม่ได้นะ เมื่อกี้หลับอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ให้แล้ว อ่ะพี่เพลินแม่ให้หนู อ่ะไม่ให้ไม่ให้พี่เพลินอ่ะ ไม่ให้พี่เพลินของพี่เพลินเขาพี่นัทเขาซื้อมาให้พี่เพลินเขา เออ พี่นัทเขาซื้อมาให้พี่เพลินเขาไม่ใช่ของหนู
ลงมานะ
ฮะไม่ใช่ของหนูของพี่เพลินเขาใช่เหรอคะ ใช่เหรอ อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปเออเอาไป เอาไป เอาไป พังหมดแล้วเนี่ย พังทุกสิ่งเอาไปเลยไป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  เฮ้ย
อืม
แล้วถ้าพี่เพลินเขาสู้ขึ้นมาหรรษาจะทำยังไงหรรษาจะทำยังไง ฮะหรรษาจะทำยังไง จัดการมันพาเพลินโอเคแม่อนุญาตจัดการมันเลย จัดการมันแม่อนุญาตเอาเลย เลยลุยลุยสวบมันเลยลุยสวบมันเลย เร็วเร็วไปเลยนั่นน่ะมันท้าทายหนูมันท้าทายพลังหนู ลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันท้าทายพลังหนูอะจัดการมันเลยลูก กำลังคิดว่าจะไปหาแผ่นกันลื่นเป็นแบบยางที่แบบถูกๆอะค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะมาปูแทนผ้าก่อนดีไหมเพราะว่า สรุปแล้วคือผ้าผ้ากันลื่นแม่โอ๋อะพอปูทีไรหรรษามันก็คิดว่าเป็นแผ่นรองฉี่อะมันฉี่ไปทั่วเลยไง แอบคิดอยู่แต่ป้าเขาบอกก็ไม่เป็นไรฉี่ก็ซักเอาทุกวันแต่แม่โอ๋อะเป็นคนไม่ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเหมือนกระแดะอะเวลาเหยียบอะไรที่เท้ามันเปียกเปียกแฉะๆอะค่ะมันมันดุยๆไง เออ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีตอนพาเพลินมัน ไม่ได้วางไว้แบบนี้มันจะมีมุมตรงหน้าจักรเนาะที่แม่โอ๋วางไว้ตรงที่เป็นมุมกินน้ำทุกวันนี้เป็นที่ฉี่อ่ะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาไว้กลางห้องมันก็เลยกลายเป็นเละเทะไปหมด กุ้มใจกับเรื่องฉี่หรรษาอยู่ไอ้ฉี่อ่ะเก็บอยู่แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้มันไม่เละเทะ อ่ะงั้นแม่ไป แม่ไปซื้ออาหารให้น้องก่อนนะ นะหนูอยู่กันสองคนนะแม่ไปก่อนนะโอเค พาเพลิน ไม่ฟังกำลังติดลมละ